ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนิวในวันนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ เด็กๆ ได้เรียนกับคุณครูเมย์ไปนะคะ ในเรื่องของวัคซีนการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้คุณครูนิวก็จะมีโรคอีกหนึ่งโรคนะคะ มาสอนเด็กๆนะคะ นั่นก็คือโรคไข้เลือดออก แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ท่องคำคล้องจองพร้อมๆคุณครูนิวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบแรกนะคะ คุณครูนิวจะพาเด็กๆท่องก่อนนะคะ คำคล้องจองยุงลาย เป็นไข้เลือดออก หมอบอกยุงลาย เราต้องทำลาย ให้มันสูญพันธุ์ค่ะ รอบนี้นะคะ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูนิวนะคะ ยุงลาย เป็นไข้เลือดออก หมอบอกยุงลาย เราต้องทำลายให้มันสูญพันธุ์ และรอบสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆอ่านพร้อมกับผู้ปกครองนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูบอกว่าคุณครูนิวจะสอนเรื่องอะไรนะคะ โรคไข้เลือดออกใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าโรคไข้เลือดออกมีพาหะนำโรคมาจากอะไร ใช่ค่ะ ยุงลายนั่นเองนะคะ ยุงลายนะคะ เป็นพาหะโรคไข้เลือดออกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสาเหตุของโรคไข้เลือดออกเกิดมาจากอะไร ค่ะ เด็กๆฟังจากคุณครูนิวนะคะว่าโรคไข้เลือดออกนะคะ มียุงลายเป็นพาหะนำโรค โดยเฉพาะยุงลายตัวเมียที่กัดและดูดเลือดในเวลากลางวันนะคะ เมื่อกัดคนที่เป็นโรคนี้แล้ว เชื้อโรคก็จะเข้าไปฟักตัวอยู่ในยุง และสามารถถ่ายทอดไปสู่คนอื่นที่ถูกกัดได้ทุกครั้งนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโรคไข้เลือดออกนะคะ มีเชื้ออยู่กี่ชนิดนะคะ มีเชื้ออยู่สองชนิดนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือเชื้อเดงกีนะคะ แล้วก็ ชิคุนกุนย่านะคะ จะมีสองเชื้อนี้นะคะ แต่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเกิดจากเชื้อตัวแรกก็คือเดงกีนะคะ การติดต่อของโรคไข้เลือดออกเดงกีนะคะ ติดต่อกันได้โดยมียุงลายบ้านนะคะ ยุงลายสวนเป็นแมลงนำโรคร่วมกับยุงลายบ้านนะคะ เมื่อยุงลายตัวเมียกัดและดูดเลือดผู้ป่วยที่อยู่ในระยะไข้ ซึ่งเป็นระยะที่มีไวรัสอยู่ในกระแสเลือดมากนะคะ เชื้อไวรัสพวกนี้นะคะจะเข้าสู่กระเพาะยุงและเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เดินทางเข้าสู่ต่อมน้ำลายพร้อมที่จะสู่ คนที่ถูกกัดต่อไป เมื่อยุงที่มีเชื้อไวรัสเดงกีนะคะไปกัดคนอื่นก็จะปล่อยเชื้อไปยังคนที่ถูกกัดทำให้คนนั้นป่วยได้นะคะยุงชนิดนี้นะคะจะอาศัยอยู่ในเขตอากาศแบบร้อนชื้นของประเทศไทยนะคะประเทศไทยจึงเป็นอีกบริเวณหนึ่งนะคะที่มีการระบาดของโรคนี้ค่อนข้างสูงโดยพบการระบาดมากที่สุดในช่วงฤดูฝนค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูอาการนะคะที่เกิดจากโรคไข้เลือดออกนะคะค่ะเด็กๆเห็น น้องคนนี้ไหมคะหรือพี่คนนี้นะคะจะมีตุ่มเป็นยังไงคะมีตุ่มแดงๆเห็นไหมหน้าเขาสบายดีไหมคะไม่สบายเลยคุณครูจะพาไปพบกับ อาการของโรคไข้เลือดออกนะคะ อ่าอาการของโรคไข้เลือดออกนะคะมีอยู่ ห้าอย่างนะคะก็คือ หนึ่งนะคะมีไข้สูงเกิน สามสิบแปดจุดห้า องศานะคะที่เด็กๆจะตัวร้อนเลยนะคะ คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เบื่ออาหารไม่อยากกินอาหารเลย และก็จะมีจุดเลือดสีแดงๆเล็กๆนะคะตามผิวหนังเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะคะคุณครูให้ดูไปมันจะมีตุ่มแดงๆอยู่ที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็ปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ เป็นยังไงคะถ้าเกิดอาการเหล่านี้เด็กๆต้องไปยังไงคะไปพบแพทย์นะคะเพื่อหาทางรักษานะคะค่ะแล้วคุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะไปดูวิธีการป้องกันยุงลายที่เกิดขึ้นในบ้านของเด็กๆนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ค่ะมันคือฟองน้ำนะคะให้ใช้ฟองน้ำนะคะขัดขอบภาชนะทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำเพื่อทำลายไข่ยุงลายนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยกันปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในบ้านและรอบบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ค่ะการป้องกันวิธีต่อไปก็คือ ถ้าบ้านของเด็กๆนะคะมีอ่างมีโอ่งหรือมีถังน้ำให้ทำลายภาชนะที่ ไม่จำเป็นเพราะอาจมีน้ำขังได้หรือไม่ก็คว่ำลงนะคะ ค่ะถ้าบ้านของเด็กๆนะคะมีพวกแจกันใส่ดอกไม้นะคะให้เปลี่ยนน้ำในภาชนะเล็กๆเช่นแจกันแบบนี้นะคะทุกๆเจ็ดวันนะคะ นะคะเด็กๆให้ให้เด็กๆนะคะปล่อยปลากินลูกน้ำเช่นปลาหางนกยูงนะคะ ถ้าบ้านของเด็กๆมีมีภาชนะนะคะที่ปิดฝาได้ให้เด็กๆปิดฝาให้มิดชิดเลยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายเข้าไปไข่ในนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ คืออะไรคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะ มันคือทรายใช้ทรายกำจัดลูกน้ำนะคะใส่ในภาชนะที่มีน้ำขังอยู่นะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็พบกับคุณครูนิวไปแล้วในเรื่องของอะไรคะโรคไข้เลือดออกค่ะวันนี้คุณครูนิวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะบ๊ายบาย